ขอเรียนเชิญพ่อพราหมณ์ปัญญาทยา
จิกาเทวานังอหังวันทามิตังสิทธิชยมังคลังภวันตุเต
นางรำชายหญิง 99 ชีวิต ร่วมรำบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองบุรีรัมย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ยึดเหนี่ยวจิตใจที่เคารพนับถือ และปกป้องคุ้มครองชาวบุรีรัมย์ เนื่องในงานสมโภชศาลพระหลักเมือง และประเพณีสงกรานต์ที่ทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จัดขึ้น ในวันนี้เทศบาลเมืองบุรีรัมย์จัดงานสมโภชศาลพระหลักเมือง เนื่องในเทศกาลสงกรานต์โดยนายสกล ไกรวรรณภูมิ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์พร้อมคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวบุรีรัมย์ร่วมประกอบพิธีบวงสรวงศาลพระหลักเมือง ตามประเพณีความเชื่อ ทั้งนี้ได้บรรดานางรำจาก ทั้งนักเรียนนักศึกษาส่วนราชการรวมถึงประชาชนในชุมชนต่างๆ ทั้งชายและหญิงจำนวน 99 คน แต่งกายด้วยชุดผ้าซิ่นตีนแดง เสื้อขาวและผ้าสีม่วงพาดบ่ามาร่วมรำบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อหลักเมือง ที่บริเวณด้านหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอย่างพร้อมเพรียงกันและสวยงามค่ะ โดยในปีนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ร่วมกับส่วนราชการและชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลจัดให้มีพิธีรำบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อหลักเมือง โดยลักษณะท่ารำส่วนมากจะเป็นท่าฟ้อนพื้นบ้านอีสานเป็นต้น เป็นท่าพื้นบ้าน พื้นฐานจะเน้นท่าง่ายๆ เพื่อให้นางรำที่สูงอายุสามารถรำได้ค่ะ ซึ่งท่ารำแต่ละท่าจะเป็นการกราบไหว้ ท่าไหว้เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคือเจ้าพ่อหลักเมือง หลังจากนั้นก็เป็นท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์ของอีสาน ทั้งอีสานใต้อีสานเหนือ เนื่องจากจังหวัดบุรีรัมย์มี4ชาติพันธุ์ ก็นำท่ารำมาปรับประยุกต์ให้สามารถรำได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยค่ะ ในท่วงทีที่สื่อถึงการไหว้และบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับศาลหลักเมืองบุรีรัมย์เป็นสถานที่ที่ชาวบุรีรัมย์นับถือศรัทธาและเดินทางมากราบไหว้ในโอกาสต่างๆ เดิมเป็นเพียงอาคารไม้ขนาดเล็ก ต่อมาได้มีการรื้อและก่อสร้างขึ้นใหม่ในช่วงปีพุทธศักราช 2548 จนถึง 2550 โดยรูปแบบสถาปัตยกรรมนั้นเป็นศิลปะขอมโบราณ เลียนแบบมาจากปราสาทพนมรุ้ง ซึ่งคงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นบุรีรัมย์ไว้อย่างชัดเจนค่ะ มีความงดงามผสมผสานสถาปัตยกรรมและความเชื่อหลากหลายเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวและเป็นเอกลักษณ์ News24 สถานีประชาชน สุรชัย พิรักษา ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน